โอเคครับคลิปนี้เราอยู่กับอีจิโกะนะครับในลิป
อืมไม่จริงหรอกไม่รู้จักกัน
ในตัวละครของลิปโป้นั่นเองนะผมไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะเกมนี้
อ่าสวี
หยิบมาใน rank ด้วยนะ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า
เดี๋ยวไป
มัน up skill หนึ่งหรือ skill สองน่าจะ skill หนึ่งนะผมว่าผม up skill หนึ่งมาแล้วนะครับผมตัวนี้
ไม่ใช่
ชนเลนกับยีน่าด้วยนะครับผม
ไม่โดน
มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าเกมนี้ ไม่รอดก็แตกอะ
ไหนใครบอกว่า
แต่น่าจะรอดนะขอให้รอดเถอะก็รู้เลยมาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ความเร็วการโจมตี
ช่วยหน้ารอแป๊บ
อารมณ์ความเร็วการโจมตีมาด้วยนะ
เลนล่างมีปลาเค็มมาเพื่อน
ผมว่าดูความเร็วการโจมตีมานะฮะ
เรียบร้อย
จื้อ
เสียปล่อยก็ตาย
เล่นบนดีกว่าว่ะ เข้า
มา
เจอมันมีอะไรจะบอกขอโทษนะ
ฟาร์มครับ ฟาร์มอย่างเดียวครับ
กูรับ
รวยเท่านั้น ความรวยเท่านั้นที่จะทำให้เราอยู่รอด
ปล่อยเพื่อนไปเพียง
จะต้องคอย มันดักพุ่มเหรอวะ
ตีนพริกไทยก็ตาย
ไม่เห็น
ความรวยเท่านั้นที่ทำให้เราอยู่รอด
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้แทงยังโอ้โหแทงยังตาย
เออเพื่อนมึงเลิกโยนกันดิ
ความรวยเท่านั้นที่ทำให้เราอยู่รอด
ไม่ตายไม่ตาย
ได้อยู่
เดี๋ยวรอรอจังหวะโดดเหยียบ
ความรวยเท่านั้นที่ทำให้เราอยู่รอดนะฮะ อ้อยมา
มีลิงอยู่คนเดียว
เดี๋ยวกูสกัดสกัดให้กูสกัด
อ้อยมานะฮะ อ้อยมา
มับ
แทงมาแล้วแทงมาแล้ว
อ้อยมาเราก็
ไม่ตายอ่ะ
ถอยครับ
พีซีมาพีซีมาถอยถอยทุกคน
อ้อยหายไปแล้ว ฟาร์มต่อ
ได้มีอยู่นะเพื่อน ที่ซ้อมมาใหม่แป๊บ
ฟาร์มต่อฮะ
อ๋อดีครับ ทำไมง่ายจังเลย
ฟาร์มต่อ
ไม่ดักพุ่มต่อหน้ากู
จะเคลียร์ร่างให้ครับจะเคลียร์ร่างให้
เราก็อย่าไปสนใจมัน
ช่วยกูเนี่ยช่วยกู
นี่ไง
สวยเพื่อนสวยจัด
ไม่ต้องช่วยเฟสบอกเลย
ตอนแรกไม่เห็นไง
ตีดักอยู่นะตีดักอยู่
น้องอ๋อย
สวยสวยทุกคนสวย อ๋อ เออไปรีบโบ้ไปแล้วสวยสวย เหี้ย
น้องอ๋อยนะฮะน้องอ๋อย
เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรกูเกือบได้รถโรงพยาบาลแล้ว
ไปถึงในเกมเพื่อน
โดนเราฮะ
อ๋อ
น้องอ๋อยก็โดนเรา
เปิดใจก่อนเลย
เคลียร์คลิปก่อนละกัน
เปิดใจได้ปะ
โดนเจอ
เกมคนแรง
มา
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวบอกทีรักง่ายๆนะถ้าถ้าบอกถ้าบอกลงคือลงเลยนะ
มึงรอกูก่อนไอ้หนุ่ม
คืออะไรเพื่อนบอกง่ายๆว่าคืออะไร
ก็สั้นๆคำเดียวบอกลงคือแบบลงหัวเลย
รู้ว่าจะเล่นมุกอะไร
ลงหัว
ไปตีลินหน่อยดีกว่า
ลงหัว
แคนติดเรายี่สิบวินะ
เทมันเทเบ้าเทมันเทเบ้า
แม่งฟิกแล้วมันฟิกแล้วเอ้ยเอาโดนแล้ว
ยีน่าไม่เล่นนะยีน่าไม่เล่น เอตอดตอดสกิลหนึ่งตอดไปฮะ
เห็นหน้าผากไปนิดนึง
สกิลหนึ่งตอดไปตอดเรื่อยๆฮะเราตอดเรื่อยๆ
โดนครับ
เออคืออะไรเอาเหรอคืออะไรเนี่ย งง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันโดนขโมยชีพ
โอ้โห สองตัว
ขโมยไม่ว่า
โอ้โหมันอยู่ริโป้ชิบหายโทษที
ซี่ขึ้นไปแต่ว่า
เพิ่งมีโดด ระวังคีซีนะเธอ ใครเปิดไมค์เนี่ยแก
โอ้เมื่อกี้
แกเล่นด้วยเหรอวะ ขาดเธอนี่เขาขาดเธอว่ะ เธออุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ตามต่อกันแล้วกัน
หาย โดนอย่างเดียว ระวังอ้อยนะระวังอ้อยนะทุกคน
ไป
อ้อยน่าจะเอาปั๊บแล้วเดี๋ยวมาหาเรา
เซฟออกกันเวทให้ไวเลยนะเซฟ
ชี้มาด้วย โอเค
ออกทอยเยียแรกเลยแล้วก็ เวทสองคิด แยก
เดทอยละเดทอยเช็คไปดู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 พี่ใหญ่
มันเดทอย สี่ไม่ตาย
อ๋อเดี๋ยว
โดนลงกูเฉย
ตาย
โดน ยีน่าจัง บอกเลยช็อตนี้
รู้สึกว่ามันใช้มานาเยอะขึ้นหรอ
หวานหวาน
โดนอะไรโดนอะไร
ว้าแป๊บ ยีน่าจังโดนผมฮะเมื่อกี้
จอบมันได้ป่ะเด็ก
บอกเลยหวานหวาน ไม่ออกตัดเลือดดีกว่าผมว่าตัดเลือด ไม่ออกอะ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เซฟออกมาได้ปะ
ออกได้เพื่อน
ออกเป็น
อุ้ยสวยยุ้ยสวย
นี่นะ
กลับบ้านแป๊บ
เกาะท้อนดีกว่า
เร็วเกิน
ตายเหรอ
ล้า
ริโบคงเป็นไงเพื่อนเดินล่างเพื่อน เดินมังกรไหวเปล่าไม่ไหวก็ถอยไม่ไหวก็ถอย ทำไมจะเล่นป้อมเฉย
ไม่ได้ไม่มีไม่มี
ไอ้เหี้ยนิดเดียว
เดี๋ยวป้อมหน้าผมเลย
เออเยี่ยเสียสองเลน ไม่ได้ไอ้กาไว้ เอาเลือดแป๊บละ ป้อมจะแตกละ
โอ้
ละ ละ ไปบนแป๊บ
ไอ้เหี้ย
คิดมันจะเข้า
ปิดปิดปิดตรงไหนเลยเนี่ย
พิกซี่ไม่ตายเฉยเมื่อกี้
ไม่เดินไปไกลเกิน
รอดได้ไงก็ไม่รู้
ตอนจากการออกเฟิร์ส เลือกห้าไป รอดเหรอ
เรียบ เรียบ
โอ้โห
ไม่รอดเลยเพื่อน
ได้คิวไง อันตีสวยโอ้โหถ้ากูมีเลือดเหลือนิด
จังหวะเมื่อกี้ คือแบบ
ว่า
อืม คือแบบ อืม คือแบบอือเลยอะ จังหวะเมื่อกี้ คือแบบอือเลย
อ้อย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 อุ้ยโอ้โหตรงนี้เพียบเลยดาร์กอะ
เมเจ็บเมเจ็บเมเจ็บไม่รอด
ล้างให้แล้วนะมีล้างเคลียร์ให้พอมีล้างเคลียร์
โอ้โห
กูนึกกลัวไอ้คิ้วมา
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
ไม่โดดสักที อะไรวะ
เออ ก็จะปิดชีมันละ
โดน damage ไปเท่าไหร่ คลิกซี่สามพัน สามพันห้า
เดี๋ยวกูเล่นล่างให้เล่นล่าง
กลางไม่น่าเล่นได้หรอกทุกคนไปเลย ไปรอล่างเลยไปรอล่าง
เต็มระบบเลย ฟาร์มต่อดีกว่า
ต่อยล่าง
ตอนนี้ รอซ้อนอยู่
ตีได้อยู่ตีได้อยู่ตีได้
ไม่สนแล้ว ฟาร์มต่อแล้ว งอน
ดาร์กจะตายแล้วนิดเดียว
งอนครับ ฟาร์มต่อดีกว่า
ที่มันไม่ตายนี่หัวดอก ไม่เป็นไรได้ดาร์กแล้วก็ถอยทุกคนอ้าวชิบหาย เลือดก็ไม่มีน่าจะเสียกลาง แค่นี้ไม่ไหวก็ถอยนะครับ นั่นแหละตีตีอยู่เฮ้ยมันโดนป้อมตีตายนั่นแหละสวย
สวยจัด
เออคืนดาร์ก
ตาม
สวยสวยลิโป้สวยลิโป้สวย
เออคืนดาร์กกู
โอ้
มาก
ไอ้เหี้ย
เอาที่โทษตัว
กูโดนอะไรอ่ะ อีนั่นยิงไปห้าพันเลยเหรอวะ
นี่ หลบอย่างที่ยังไงเทพสวยสกัดดาวรุ่งได้สวย
สวยสวยสวย
เก่งมากครับทุกคน
มาแบบอย่างสวย มาสวยนะแต่แบบไม่ได้อะไรเลย
คอมคอมโบคอมโบเดีย
ลิโบเอ้ย งอนแม่ง คือมึงก็บางแท้
ทำหน้าที่แทนเอาเลนแบบ
กูแบบ โอ้โห มึงถึกกว่าฟอร์เรนสักนิดนึงก็ไม่ได้นะ งอนแล้ว
ซีแยกดันไปเลย ดันตี
มามัน
ดัน
พยายามอยู่
ล่าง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 
เอาล่างโอ้ปิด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 ล่างปิดล่าง ไปช่วยเคลียร์กลางครับ
บนเยอะบนเยอะนายถอยเลย
ลิโป้ไว้เปล่า เราอย่าโดดนะมันคิดว่ามันน่าจะเกิน ถ้าเราโดดมันน่าจะมันน่าจะตามเพื่อนคอนเทนต์เลย สูงเกิน ขอโทษนะ เอ้ย
มึงไม่เคยโดดหากูอยู่แล้วนี่ โอเค โอเคเคไหม เคไหม
ไม่หายวะ แยกดันยาก
เองตลอดนี้โหดไป
กูไม่โดดละไอ้เหี้ยกูไม่แยกดันแล้วด้วย กูงอน
ซื้อก็เอา
ไอ้เหี้ย แม่งหลายช็อตแล้วที่มันจะต้องโดดอะแต่มันไม่เคยโดดหาผม
ดันบนให้
ใน
เลยเว้ย
ตอนจากใจ
งอนแป๊บ
แต่ดู ก็
เนี่ยเล่นเซเนียลยังไง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่ เล่นกับเซเนียลยังไงให้รู้เรื่องนะคืออย่าคิดว่ามันมีเซเนียลอยู่ในทีมเว้ย
เอ้ยหมดเลย เฮ้ยมันอยู่ล่างสอง ดัก
แค่นั้นแหละ
ระวังรับกลางนะครับระวังรับกลาง
ต้องคิดว่ามันไม่มีเซเนียลอะในทีมอะ
สวย
อะไรเงี้ย
ล้างไอ้เหี้ยโอ้โหมันไถไปโน่นกูล้าง เย้ย
ฟาร์มต่อแล้ว
กูจะกดล้างแล้วมันไถไปเลยแล้วไม่งยืน เกินอาณาเขต เต็มพอดอ
ฉันขอฟาร์มต่อ และ
ตาย ที่จังหวะนี้ทีมมังกรดักได้นะดักดีกว่าดักดีกว่า
ฟาร์ม
ตีดาไป
เจ็บ
จะดัก
ไม่ได้
ตายหนึ่งเจ็บ
คุ้มอ่ะ
ฟาร์ม
เสียก็เสีย
ขออนุญาตฟาร์ม
แต่ว่าได้หรอ
มันโยกไปหมด
ฟาร์ม ไม่สนละ ฟาร์มแป๊บ งอน จริงด้วย ยังต้องฟาร์ม
เยอะเกิน
เล่นล่างไปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมคอยดักให้เล่นล่าง
เราจะเดินไปเคลียร์
ไปเล่นบน
ต้องดักเอาสักตัว ไม่ใช่ตัวนี้แน่นอน
พร้อมกูพร้อมกูพร้อมกูพร้อมพร้อมเล่น ที่แบบ โคตรน่าเอา
มันยึดตูดซีซี่เหรอ
ใช่ ได้มานาน ไปครับไปครับ
ลิโป้ลิโป้ลิโป้กูเติม ช่วยลิโป้นะกูช่วยลิโป้
เคเพื่อนโอเค
อีจะไปไล่อ้อยแม่งเอ้ย ไม่ทัน
อีหน้าได้ไหมไปอีหน้าได้ไหม
ต้องได้เด้อขนาดนี้ให้มันตายเลย มีคนตาางเล่น
ล่างเล่นได้ล่างเล่นได้ล่างเล่นได้
พุ่มมีนะพุ่มมี
กูโดดกูโดด
มาบนเรามาบนเรา
ไอ้เหี้ยมันตอบกูหันบ่
อุ้ยสวย
อะไรกูไม่เห็นอะไรเลยโอ้ยโหโคตรแรงเหยียบจุกเดียวแล้วนะถ้าโดดสองจุกกูก็แตก
โดน
อืมจังหวะนี้ยังไงดี
ตอนนี้เจน่าจะมีจริงแล้วนะระวังเล่นล่างเล่นล่างล่างล่าง
เล่นล่างเล่นล่าง
เล่นเจอกันเลย เดี๋ยวกูเป็น
มันจะเอากู
เกิดครบแล้วนะมันเกิดครบแล้วนะ
แล้ว ระวังนะทุกคน
ได้เท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้
เออถอยถอยถอยค่อยๆค่อยๆเล่น
ฟาร์มไป
บนโยกบนต่อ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 
เอาที่ได้ไม่ได้ก็เรียก เพื่อน เพื่อน
เอาอะไร
ฟาร์มไป
มึงมึงมึงยืนแบบกับเทียวหน่อยนะ
กูเดินอยู่
เดินเดินโดนอ้อย
ก็เดินกับเจ
กูกูเหยียบทีครึ่งหลอด
อะไรของลมให้กูสัก
เฮ้ยมึงเหยียบแรงจังวะเย็ดแม่
เอาเอา
แรงจัด ตีป้อมตีป้อม
เคลียร์กลางไปเคลียร์กลางไป พอแล้วพอแล้วเอาป้อมพอเอาป้อมพอ
ฟาร์มไป
ไม่ไหวก็ถอยไม่ไหวก็ถอยอย่าฝืนอย่าฝืนทุกคน
หน้า
บนหน้าโดนต่อ
เล่นบนกูเล่นบน
ไป
อุ้ยโอ๊ตโดน โดน
แครี่ไม่ต้องห่วงนะปกป้องเธอเอง
เรื่อง
ถอยถอยแครี่จะไปอยู่มุมนั้นเออ
ฟาร์มไป
โอ้ จะหายไปไหน
ดักดักพี่ โซนฝั่งนี้ดีกว่าโซนฝั่ง
เล่นเล่นมาอย่าจะเสียเลือดเยอะนะเราจะไปเอารัก
ไปแล้วทุกคนไปแล้ว
เจ็บเจ็บ
พยายามตอดมันเยอะๆให้มันกลับไปอยู่แล้วเดียวนะ
เอาได้เอาได้ เดี๋ยว
ให้มันตายจากสี่ห้าตัวก็พอ
เจ็บแล้วเจ็บ
กูเอาชนะเลยอ่ะ ทำคีย์ไม่พอทำคีย์ไม่พอ
ก็มีสิ
มันหาจัง เจมันหาจังหวะพลิกหายอยู่เนี่ย
เซฟมึงยืนมึงยืนโซนไหมนะเซฟมึงยืนโซน
พยายามอยู่พวกมึงไปเลยพวกมึงไปเลย
มามาตัว damage มาตัว damage
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปหาด้านนะ
มาแล้ว มีใช่ไหมดู
เออรู้อยู่รู้อยู่
นี่ไงมาแล้ว
มันไปโน่นแล้วมันไปโน่นแล้ว
ให้กูตีคนเดียวไม่ไหว
มาแล้วมาแล้วเอาด่วนเอาด่วน
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
ได้อยู่เพื่อนถอยถอยได้ดาวก็ถอย ไหนถอยตายสวยนั่นแหละมาขนาดนี้ก็เล่นเลยเหี้ย เฮ้ยดิโป้อยู่ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยสวยสวย
เอาเลยเอาเลยได้อยู่ตัว
สวยนั่นแหละลิโป้กู
วอดคิว
ลิโป้ไป
คิวเลยเหรอ
เอาไปที่
โอ้มาเอาจัดเลยว่ะ
สวยทุกคนสวย
ควอดคิวตึงๆ ถ้ามันโดดหาผมตั้งแต่แรกมันผมผมได้แล้วจริง
เฮ้ยตายแล้วจบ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 สวยทุกคนเยี่ยมจ้า
จริงนะมันโดดหาผมแต่แรกผมได้แล้ว บอกตรง
ไอ้ที่เราไปได้ ยิงไม่ตายเลยอะไรที่เหลือก็ปล่อยจอยเหมือนเดิม
อย่าได้คือ นี่นี่มันไม่ใช่กำไร นี่มันคือต้นทุน
อ่าสุดจัด
ไม่รู้เลยที่สาม
โอ้โห เอ็ม วี พี โอ้โห ไม่จะโม้ โอ้โห รุ่นนี้ไม่มีโม้
สรุปคือไอ้ต้องเสียเจ้า
อีกเลยเหรอ